ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดช้างรอบนะครับในตัวเมืองกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นแหล่งศึกษานะครับ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนะครับ อีกหนึ่งที่ ของจังหวัดกำแพงเพชรครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเราจะนำเสนออะไรบ้างนะครับในวันนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภาครับวันนี้เรามีนางแบบสองสาวแสนสวยของพวกเราแล้วก็มีนายแบบหนุ่มรูปหล่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีอะไรให้กับท่านผู้ชมได้ชื่นชมกันครับ
ต่อไปเราจะไปชมวัด เจดีย์กลมนะคะ เล่าให้หลานฟังนะคะ ว่าวัดเจดีย์กลมมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ มาเลยค่ะ
ครับเราก็ออกจากวัดช้างรอบนะครับเราก็จะไปไหนครับคุณต้นครับ
เราจะไปที่วัดเจดีย์กลม
วัดเจดีย์กลม อ่าลองเล่าประวัติคร่าวๆหน่อยวัดเจดีย์กลม
ครับผม วัดเจดีย์กลมนะครับ จะตั้งอยู่ในเขตอรัญญิกนะครับ นอกเมืองกำแพงเพชร กำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ตรงกับสมัยอยุธยาตอนต้นถึงสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ เนื่องจากพบหลักฐานนะครับ เป็นเครื่องถ้วยสังคโลกนะครับ ซึ่งเป็นภาชนะดินเผาเนื้อแกร่งนะครับ ตกแต่งภาชนะด้วยน้ำเคลือบสีขาวนวลนะครับ เขียนลายสีดำใต้เคลือบใสนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากแหล่งเตาเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ แผนผังของวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โบราณสถานที่สำคัญได้แก่ เจดีย์พระประธานทรงระฆังวิหารตั้งอยู่ทางด้านหน้าของเจดีย์ประธาน นอกจากนี้ยังพบเจดีย์รายศาลาและบ่อน้ำภายในวัดนะครับ
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูประวัติความเป็นมาและความสำคัญนะครับของวัดเจดีย์กลมที่อยู่ด้านหลังของเรานะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขอเชิญรับชมได้เลยครับ
นี่นะครับก็คือวัดเจดีย์กลมของเรานะครับ ตั้งอยู่ในเขตอรัญญิกนะครับ นอกเมืองกำแพงเพชรครับผมกำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ ตรงกับสมัยอยุธยาตอนต้นถึงสมัยอยุธยาตอนกลางนะครับ เนื่องจากนะครับพบเครื่องถ้วยสังคโลกนะครับ เป็นภาชนะดินเผาเนื้อแกร่งนะครับ ตกแต่งภายในด้วยน้ำเคลือบสีขาวนวลครับ เขียนลายด้วยสีดำเป็นผลิตภัณฑ์จากแหล่งเตาเมืองศรีสัชนาลัยนะครับ แผนผังของวัดนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ โบราณโบราณสถานแห่งนี้นะครับได้แก่เจดีย์พระประธานทรงระฆัง วิหารตั้งอยู่ทางด้านหน้าของเจดีย์ประธานนะครับ นอกจากนี้ยังพบเจดีย์รายศาลา และบ่อน้ำภายในวัดครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับของวัดเจดีย์กลมนะครับ ใช้สำหรับในการอุปโภคบริโภคนะครับ ของพระสงฆ์นะครับ ค่อนข้างลึกทีเดียวเลยนะครับ
ความลึกประมาณน่าจะลึกกว่านี้เนาะแต่ว่านี่ก็คือดินน่าจะทับถม
ใช่ครับ ดินน่าจะทรุดลงไปนะครับ เนื่องจาก
ด้านบน
ผ่านกาลเวลามา
ด้านบนนี่เป็น คือส่วนใหญ่ก็คือก่อด้วย
ศิลาแลง
ศิลาแลงอ่าใช้ศิลาแลงนะครับ ในการก่อสร้างบ่อน้ำนะครับ
ศิลาแลงใช้ใช้อะไร ได้ได้ เจดีย์ทรงระฆังคว่ำ เป็นเสาที่ที่เหมือนลักษณะว่า
ฐานแล้วก็เป็นศาลศาลาข้างบนเนี่ยครับ ขึ้นเป็น แล้วก็นั่งทำศาสนพิธี นะครับ พระประธานก็น่าจะอยู่ตรงนู้นครับ ตามชื่อเลย ของวัดนะครับ เป็นแผนผังเป็นรูประฆังคว่ำนะครับ พระประธานจะอยู่ฝั่ง ตรงข้างบนนู้นนะครับ ลักษณะฐานเหมือนเป็นเจดีย์แล้วก็มี เป็นวงกลมนะครับ
ที่มาของชื่อ
ใช่ครับ เป็นที่มาของชื่อวัดนี้นะครับ วัดเจดีย์กลม大家好，这个庙呃是เจดีย์กลมนะครับ是กำแพงเพชร的寺庙นะครับ
พี่เกียจเดินทางตรง แต่ว่าพี่เกียจทาง
ป้ายวัดนะครับ น่าจะใช่
ครับวัดที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยครับก็คือวัดพระศรี อิริยาบถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ โบราณสถานวัดพระศรีอริยบท เจดีย์ประธานมณฑปแบบจตุรมุข